น้องน่ะอยากเรียนอยู่บ่คิดว่าอยากเรียนต่ออยู่
ก็ แบบ เคยห้อยซี้นแล้วก็อยากห้อยซี้นบ่อยากเรียน
ออกมาแล้วก็บ่อยากเรียน
โดย
เรียนก็บ่ทันหมู่เลยเนาะ
โดย
เอาแล้วพากันไปนอนอยู่ในไสซะแต่ละมื้อละวัน
นอนกับแม่เฒ่าหั้นแหละ
คืออาศัยอยู่นำแม่เฒ่าก่อนเนาะ
โดย
หากไอ้ พ่อนี่ตั้งแต่ไปนี่ก็บ่เคยโทรมาหาน้องๆเลยบ่
บ่
หากแม่น่ะเที่ยวมาหาอยู่เนาะ
โดย
ชีวิตพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองแต่ว่า ก็คือเฮาเว้าหั้นแหละคนอยู่ในเมืองส่วนมากบางคนก็ ลำบากกว่าคนอยู่บ้านนอกอยู่ในเมืองบัดบ่มีไร่มีนาเฮ็ดว่าซั่นซะ เมื่อยอยู่บ่แต่ละมื้อเนาะเมื่อยอยู่
เมื่อย
ท้ออยู่บ่
โดย
คิดน้อยใจอยู่แบบว่าเฮา คือทุกข์คือยากแท้อิหยังประมาณนี้หั้นนะ
โดย โดย อยากได้คือคนอื่น
จั่งได้ยังมีคนอื่นเนาะ
โดย
ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนี่นะน้อง อยากให้เพิ่นช่วยเหลือทางด้านใดแหน่อันดับแรกนี่นะ
อยากเฮ็ดเรือนให้มันแล้ว
อยากเฮ็ดเรือนให้มันแล้ว มันจั่งมีบ่อนอยู่บ่อนเซาเป็นของเจ้าของเนาะ
โดย
สบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางแพงเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน พบกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็คือว่ามื้อนี้เฮาก็พาพี่พาน้องเฮาเนาะ หรือ FC เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อผู้หลักผู้ใหญ่ใจบุญ ใจดีทั้งหลายเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิมาเป็นสะพานบุญเด้อพี่น้องเด้อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีว่าซั่นซะก็สิมานำเสนอ ชีวิตการเป็นอยู่ของ น้อง ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยทั้งสองคนว่าซั่นซะเนาะ เนื่องจากว่า อยู่ในครอบครัวที่ว่าทุกข์ยาก ปากหมองพี่น้องเอ้ยเนาะพ่อแม่แยกทางกัน แม่ก็ไปเอาผัวใหม่ เนาะ แม่ไปเอาผัวใหม่ แม่ก็ไปเอาผัวใหม่ พ่อก็ไปเอาเมียใหม่ กรรมก็เลยมาตกอยู่ที่น้องๆพี่น้องเอ้ยน้อง ทิวว่าซั่นเนาะน้องทิวกับน้องนมพี่น้องเอ้ยเนาะ อายุ16กับ15ปี คลิปนี้เราก็ยังมาเปิดแบบว่าขอ <coughs> ความเมตตาและก็สงสารเนาะจากผู้หลักผู้ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อถ้าเกิดว่าผู้ใด ที่ว่าเข้ามาเบิ่งมาชมเนาะอยาก เลี้ยงดูอยากเบิ่งอยากแยงเนาะอยากเอ็นดูเมตตาน้องอยากลูกอยากหลานว่าซั่นซะอยากรับอุปการะน้องๆก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮือนหลังนี้ก็สิเป็นเฮือนของน้องๆนั่นแหละเนาะที่ว่า น่าสิเป็นเงินของพ่อของแม่แหละที่หาและก็เก็บสะสมกันมาเนาะจึงได้ส่ำนี้และบ้านนี้บัดมาแยกทางกัน และตามที่เราฮู้ว่าน้องๆนะ อยู่นำแม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่นำแม่เฒ่า บ่อนอยู่บ่อนนอนบ่หลับบ่นอนน่ะอยู่นำแม่เฒ่าก็คือคนในเมือง พี่น้องเอ้ยตอนนี้นะอยู่ในเมืองนะอยู่ในสะหวันนะเขตเด้ออยู่ในกะโต <laughs> แขวงสะหวันนะเขตเลยแหละเนาะในตัวจังหวัดเลยแต่ว่าในเมืองบางครอบครัวบัด เขาก็ทุกข์ยากแล้วก็ลำบากอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยกว่าคนบ้านนอกเฮาอีกเนาะ เพราะว่าบ่มีไร่มีนาว่าซั่นซะ โอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังไปโอ้ไปลมแล้วก็ไปทำความรู้จักน้องนำกันเนาะเพราะว่าตอนนี้น้องๆน่ะมารับจ้าง ห้อยหมูว่าซั่นซะเนาะห้อยหมู เฮ็ดหมูแดดเดียวแล้วห้อยหมูเนาะ
ขึ้นมาพี่
ไปพี่น้องเอ้ย เปื้อนเนาะทางเข้ามานี่ก็ดียามฝนพี่น้องมันก็เลยอีเละเปดปะเนาะ
ไว
ไปเดี๋ยวจังไปโอ้ไปลมแล้วก็ ไปทำความรู้จัก น้อง พร้อมๆกันเนาะน้องอัน ทิวบ่น้องทิวกับน้องนม โดยสบายดีน้องทิวน้องนม
ๆโดยสบายดี
นี่แหละพี่น้องเอ้ยพากันมาห้อยหมู มาห้อยหมูหับจ้างบ่
โดย
โอ้น้องมาจากโมงนี่นะ มาห้อยหมูนะมาห้อยแต่ละมื้อเลยบ่ทุกมื้อบ่
โดย
มาห้อยหมูหับจ้างเพิ่นจ้างวันเท่าไรละบาทนี่มาห้อยหมูนี่ หรือว่าหับเมาบ่เฮาเมาบ่ หรือว่าเพิ่นให้เป็นรายมื้อบ่
ให้เป็นรายมื้อ
โอ้มื้อละเท่าไรก็
บางมื้อกะ20 30
โอ้มื้อละ20 30พอได้กิน พอได้ซื้อ กินเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย
มื้อละ20 30พี่น้องเอ้ย มื้อละ20 30พัน20 พันก็40 บาท ประมาณนั้นหรือว่า30กว่าบาทเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยค่าแฮงน้องๆสงสัยแบบ เพิ่นเป็นญาติพี่น้องกันเนาะเป็นอิหยังเป็นป้าเป็นหยังบ่ แบบว่าโอ้แบบ
โดย
ลุงป้าลุงกะ
โดย สงสัยแบบต่างสิ หาสิว่านกันแหน่บ่จักเลยเนาะแบบว่าอยู่ใกล้กันแหละเคยได้อยู่ได้กินนำกัน
บ่ได้อยู่ได้กิน
อันนั้นคือลูกสาวเอื้อยเพิ่นบ่สองคนน่ะ
โดย
โอ้ ก็รุ่นเดียวกับน้องเนาะรุ่นเดียวกับน้องอัน น้องทิว น้องนม นมบ่หรือนม
นม
นม โอ้นมเนาะน้องขนม อันนี้มีแต่ซีนหมูเนาะ
โดย
มีแต่ซีนหมู ที่ว่าอันนี้น้องหล่าบ่นี่นะ
โดย
โอ้น้องนะมีพี่น้องนำกันจักคน น้องทิวมีพี่น้องร่วมกันจักคน
สามคน
สาม
สามคนมีแต่ผู้หญิงเบิดบ่
โดย
โอ
สองแต่ว่าเจ้ามีน้องสองคน
้ พี่น้องนะมีสามคน แต่ว่าน้องนะมีน้องสองคนแค่นั้นนะวะ
โดย
อีนางนี่มาเฮ็ดหยังจะมาเผาเอื้อยบ่ ชื่อแนวใดซะน้องหลาน่ะ บ่
ชื่อแนวใด
จักปีแหละน้องหลาเจ้าน่ะ
สี่
4 ปี เอาว่าน้องๆน่ะบ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนเลยบ่
บ่
โอ้เรียนจบห้องใดนี่หรือว่าบ่ได้เข้าเลย
จบม.2
จบม.2 เบิดสองคนเลยบ่
มีเงินเรียนต่อ
โดย
อ๋อ จบม.2 คันปีนี้ได้เข้านี่อยู่ห้องใดนี่
ม.5
เอ้าจบมาจักปีแล้วนี่นะ ออกโรงเรียนมาน่ะจักปีแล้ว
สาม
เออก็คือบ่ได้เข้าโรงเรียนมา3 ปีแล้ว พ่อแม่เด้สาโทษเด้อพ่อแม่น้องนะ เพิ่นเลิกกันน่ะจักปีแล้ว
4 ปีเหรอ
4 ปี
ส่ำกันกับ
โอ้ส่ำกับน้องนี่บ่น้องน้อยนี่บ่
โดย
ตอนน้องอันเนี้ยออกมาน่ะจักปีแล้วเพิ่นเลิกกันน่ะได้จักขวบจักเดือน น้องหล้าเจ้านี่
ยังบ่ทันได้ซ้ำ
เพิ่นเลิกลากัน
บ่ออกมาแล้วออกมาแล้ว ยังบ่ทันได้โดน
และเลิกลากันนี่เพิ่นมาหาอยู่บ่พ่อของน้อง
บ่
บ่มาเลยบ่ บ่ได้โทรได้หยังมาเลยบ่
บ่
บ่ได้โทรได้หยังมาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้และเฮือนหลังนั่นน่ะ เป็นเฮือนของพ่อแม่น้องบ่ หาเงินมานำกันบ่หรือว่าจั่งใด เฮือนที่นะที่เฮ็ดบ่แล้วนี่ที่ก่ออยู่นี่ หึ
หาเงินมานำกัน
หาเงินมานำกัน ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังไปเบิ่งเฮือนน้องนำกันเนาะ เฮือนก็ยังบ่แล้ว แถมเฮือนนี่มันก็แบบ มันแนวใดพี่น้องก็แบบมันแคบเนาะแบบว่าดินก็ เป็นดินส่วนรวมเนี่ยก็แม่นหั้นนะเนาะ ทางนี้บัดเป็นหนองอยู่ นี่เด้พี่น้องเอ้ยโอ้เพิ่นเฮ็ดหลายห้องเนาะ ป๊าดโธ่เพิ่นสิเฮ็ดจักห้องอันนี้ อันนี้ก็ห้องหนึ่งบ่นี่น้อง เออบ่แม่นเนาะ
ตอนอิ บ่แม่นแล้วว่าเราสิเฮ็ดแต่สองห้องเด้ตอนอิ
อ๋อ
ห้องพ่อกับห้องแม่แล้วก็ห้องน้อง
โอ้อันนี้สิเป็นห้องนอนเนาะ
โดย
เฮือนนี่เพิ่นเฮ็ดมาได้จักปีแล้วนี่เพิ่นก่อขึ้นนี่ หึ
4-5 ปีนี่แหละ
โอ้โต4-5 ปีแหละ อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย ก่อได้ 4-5 ปีเลย แล้วบ่ได้เฮ็ดนี่ ก่อขึ้นมาแล้วบ่ได้เฮ็ดนี่โดนแล้วบ่น้อง
ก็โดนเติบแล้วเดะมันบ่มีเงินเดะ
บ่มีเงินเนาะ
โดย
โดนแหละ ตั้งแต่พ่อแม่บ่ทันได้เลิกกันผมบ่หรือว่าจั่งใด
เฮ็ดก็ตั้งแต่พ่อแม่บ่ทันได้เลิกกันนั่นแหละ
นี่น้องมาอยู่นี่มาบ่อน ผมมาพากันยืนอยู่นี่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย น้อง ทิวเด้เนาะ
โดย
ลืมเลยน้องทิวกับน้องนมพี่น้องเอ้ยผู้นี้น่ะเป็นเอื้อย ผู้น่ะเป็นน้องส่วนผู้นี้น้องลา
โดย
โอ้ เป็นได้ในความคิดนี่แบบ อยากให้พ่อนี่กลับมาหาแม่อยู่บ่
ก็ อยากให้กลับมาแต่ว่า แม่ก็เอาผัวใหม่แหละ
แม่ก็มีผัวใหม่และมีลูกใหม่แล้วบ่แม่นี่
บ่
อ๋อ น้องน่ะอยากเรียนอยู่บ่คิดว่าอยากเรียนต่ออยู่
ก็ แบบ เคยฮ้อยซี้นแล้วก็อยากฮ้อยซี้นบ่อยากเรียน
ออกมาแล้วก็บ่อยากเรียน
โดย
เรียนก็บ่ทันหมู่เลยเนาะ
โดย
อ๋อแล้วพากันไปนอนอยู่ในไสซะแต่ละมื้อละวัน
นอนกับแม่เฒ่าหั้นแหละ
คืออาศัยอยู่นำแม่เฒ่าก่อนเนาะ
โดย
หากไอ้ พ่อนี่ตั้งแต่ไปนี่ก็บ่เคยโทรมาหาน้องๆเลยบ่
บ่
หากแม่น่ะเที่ยวมาหาอยู่เนาะ
โดย
ชีวิตพี่น้องเอ้ยอยู่ในเมืองแต่ว่า ก็คือเฮาเว้าหั้นแหละคนอยู่ในเมืองส่วนมากบางคนก็ ลำบากกว่าคนอยู่บ้านนอกอยู่ในเมืองบัดบ่มีไร่มีนาเฮ็ดว่าซั่นซะ เมื่อยอยู่บ่แต่ละมื้อเนาะเมื่อยอยู่
เมื่อย
ท้ออยู่บ่
โดย
คิดน้อยใจอยู่แบบว่าเฮา คือทุกข์คือยากแท้อิหยังประมาณนี้หั้นนะ
โดยอยากได้คือคนอื่น
จังได้ยังมีคนอื่นเนาะ
โดย
ถ้าเกิดว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนี่นะน้อง อยากให้เพิ่นช่วยเหลือทางด้านใดแหน่อันดับแรกนี่นะ
อยากเฮ็ดเรือนให้มันแล้ว
อยากเฮ็ดเรือนให้มันแล้ว มันจังมีบ่อนอยู่บ่อนเซาเป็นของเจ้าของเนาะ
โดย
น้องอนมเด้อยากเรียนต่ออยู่บ่หรือว่าแนวใด
อยาก
ยังอยากเรียนอยู่บ่ อ๋อแต่ก็คือแบบ พากันออกโรงเรียนมานี่จักปีก็น้องบ่ได้เรียนหั้นนะ
3 ปี
3 ปีแล้วก็แม่นเรียนต่อก็ปีนี้อยู่ม.5 เนาะ
โดย
ก็บ่เป็นหยังน้องบ่เป็นหยังเนาะ สู้ๆให้เป็นกำลังใจให้ถึงเรียนไปเฮาก็แบบ ส่ำนี้เฮาก็แบบว่าพอมีความรู้และอ่านออกเขียนเป็นเนาะถ้าเรียนไปก็ คือแบบสิหาเวียกเฮ็ดงานทำก็ยากๆแหน่พี่น้องเอ้ย เนาะ
โดย
ก็คืออ้ายเว้าหั้นแหละ อยากให้มีแบบว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น เอ็นดูเมตตาและก็อุปการะน้องทั้งสองคนว่าซั่นซะเพราะว่า ทางแม่เพิ่นก็คือแนวนั้นแหละเนาะแล้วก็มีผัวใหม่แหละว่าซั่นซะ เนาะ เดี๋ยวไปหาอัน นั่งบ่อนใหม่เนาะเพราะว่าฝนตกเลยตอนนี้ ไปอยู่บ่อนใหม่ฝนตกเลยแนวน้องสิบ่สบายได้น้องน้อยฮะ ฝนตกพี่น้องเอ้ยเฮาสัมภาษณ์น้องต่อบ่ได้เนี่ยเนาะต้องลงมาว่าซั่นซะ เนาะต้องลงมาข้างล่างแหละเพราะว่าย้านน้องมัน ชื่อหยังก่อนอีนางผู้น้อย
ชื่อจิหลีด
จิ้งหรีด น้องจิหล่อ <laughs> น้องจิ้งหรีด กำลังเป็นผู้สาวน้อยพี่น้องเอ้ยน้องทั้งสองคนก็ดีเนาะ ก็ เป็นตาสงสารในขณะเป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเนาะพอน้องๆโอ้น้องแม่นมานั่งพี่ก็ได้นั่งหัวกันไดพี่เนาะ อันนี้ก็สิเป็นแบบ ที่ว่าเฮือน อันนี้นะเป็นเฮือนไผก่อนน้อง
เพื่อนป้าเพื่อนลุง
เฮือนป้าเนาะ เฮือนป้าเฮือนลุงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็คือว่าแหละป้าลุงแล้วก็ คืออย่างที่เฮาหั่นแหละแล้วก็แบบเขาก็มีลูกสาวสองคนบ่ เพิ่นมีลูกชายบ่
โดย บ่มีมีแต่ลูกผู้หญิงสองคน
โอ้มีแต่ลูกสองคนผู้หญิงเบิด
โดย
ฝากแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่หั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากไว้ในอ้อมเอิกอ้อมใจแหน่เด้อเนาะสำหรับ น้อง
มันก็ส่ง
ทิวกับน้องนมว่าซั่นซะเนาะน้องทิวน้องขนมนี่แหละก็เป็นตาสงสารน้องพี่น้องเอ้ย ชีวิตกำพร้าว่าซั่นซะพ่อแม่แยกทางกัน ครับพ่อกับแม่นี่เคยแบบ ตบตีกันอยู่บ่น้อง
บ่ บ่เคยเลย
บ่เคยและเป็นหยังโทษเด้อสิถามเป็นหยังสาเหตุจังได้เลิกลากันนะพ่อกับแม่น้องนะ ในเมื่อว่าน้อง สองคนก็ใหญ่เลยหั้นนะเพิ่นคือได้เลิกได้ลากัน
ก็บ่รู้ อันนี้บ่เคยถามเลย บ่กล้าถาม
พ่อมีผู้สาวบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ เลาก็อยู่เรือนกับแม่เลา เลาก็อยู่กับแม่เลาหั้นแหละ บ่ได้มีไผใหม่ บ่ได้มีใหม่
แบบอยากรู้ว่าแรงจูงใจที่เฮ็ดให้เพิ่นสองคนแยกทางกันหั้นนะ ไผผิดไผถูกเนาะ เอาน้องผู้เป็นลูกน่ะสิรู้ดีเดะระหว่างพ่อกับแม่นี่ไผผิดไผถูกหั้นนะ
พ่อแบบว่าแม่นี่คือแบบ เวลาแบบเลาเจ็บแบบอยู่ในนมหั้นนะ แล้วไปปาดนั่นแหละ
โอ้
เลาเสียใจบ่อนพ่อน่ะแบบบ่เบิ่งบ่แยง แล้วก็แยกทางกั้น
โอ
เพราะว่าแม่เราน่ะเจ็บมาเป็นปี เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เซา
แม่เป็นหยังเลาเป็นโรคหยัง
จักแบบมันเป็นหน่วยอยู่ในนมน่ะนะ
เดี๋ยวนี้บ่
ไป โดยไปปาดแล้วสองสามเทื่อแล้ว
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่เซา
เป็นแผลเลยบ่ หรือว่ามันเจ็บอยู่ข้างใน
ก็มันเจ็บอยู่ทางในก็บ่ได้เป็นแผลหยัง
โอ้แบบมันเป็นก้อนบ่
โดยเป็นก้อน
เป็นแป้งหั้นแหละเนาะ
โดย
แต่โดนแล้วบ่เพิ่นเป็นแต่โดนแล้ว
โดนเติบแล้วเป็นปีแล้วยังบ่เซา
ตอนนี้เฮ็ดแนวใดสหักษาได้กินยงกินยาบ่
ก็บ่ได้กิน ก็อยากไปปาดก็บ่มีเงิน
โอ้ก็คือเพิ่นน้อยใจตรงนี้เนาะแบบ
โดย
สงสัยแบบผัวนี่พ่อของน้องนี่แบบว่า ก็คือแบบบ่มีเยื่อใยแหละพี่น้องเอ้ยเราจังบ่สนใจเมียเราบ่ฮักบ่แพงลูกเมียตัวเราจังแบบว่า เมีย เจ็บเป็นบ่สบายในนี่จัง บ่เบิ่ง เมียว่าซั่นซะเนาะ ก็คือน้องน่ะ กับพ่อกับแม่นี่ อยู่ในบ้านนี่เลยบ่
โดย
บ่มีไร่มีนาเนาะบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ
บ่ บ่ได้เฮ็ด
และข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ซะเนาะ
เฮ็ดฮ้อยซี้นช่วยเพิ่นก็พอได้กินนำเพิ่นแหละแต่ละมื้อ
โอ้ก็เพิ่นให้กินนำ
โดย
อ๋อเงินนี่เพิ่นให้คุมื้อบ่
โดย ให้คุมื้อ
เพิ่นให้มื้อเท่าใดกันแท้
ให้คันฮ้อยซี้น20โลก็ได้20,000แบบซี้นโลละพัน
โอ้ โลละพันพี่น้องเอ้ยฮ้อยซี้นโลละพัน
มันมัดซี้นก็ต่างหาก ทอดก็ต่างหาก ย่างเพิ่นก็ให้ต่างหาก
โดย ชีวิตเนาะเฮ็ดแบบนี้น่ะมาแต่เฮิงแล้วบ่น้อง
โดยหลายปีแล้ว6-7ปีแล้ว
อ๋อหากบ่เคยเข้าไปเฮ็ดเวียกหยังในตลาดบ่
บ่ บ่เคยเลย
แต่ละมื้อแต่ละวันนี่ก็คือฮ้อยซี้นอย่างเดียว
โดย
ตื่นจักโมงไปฮ้อยซี้น
คันเป็นเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ7-8โมงนี่แหละฮ้อยซี้น
โอ้
ตื่นลุกมาแล้วก็เฮ็ดเวียกโลด
อ๋อๆเฮ็ดแล้วไวก็ได้พักไว
โดย บางมื้อก็จน2-3โมงจั่งสิได้นอนทอดซี้น
2-3 โมง
โดย ตื่นมาก็6-7โมงลุกมาเฮ็ดก็
2-3 โมงกลางคืนน่ะบ่
โดย บางกำลังสิแจ้งนี่แหละ
โอ
2-3โมง้แจ้ง
ทอดซี้น
โดย บางมื้อก็อยากนอน
โอ้ก็คือแบบเฮ็ดอยู่นี่ตลอดเลยเนาะ
โดย
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยชีวิตเนาะ พ่อแม่แต่ว่าอยู่อาศัยนำแม่เฒ่าในเรือนแม่เฒ่าน่ะมีจักคนเนาะ
เรือนแม่เฒ่าก็10ปลายคนพู้นแหละอยู่นำกัน
10ปลายคน
โดย
ปาดโธ่ เพิ่นเคยฮ้ายน้องอยู่บ่
ไผ
แม่เฒ่า
บ่ บ่เคยร้าย
อ๋อ
เลาแพงลูกแพงหลานเดะ
เพิ่นแพงลูกแพงหลานเนาะ
โดย
และแม่ของน้องน่ะ ตกยามกลางคืนแล้วเพิ่นไปอยู่กับผัวเพิ่นผัวใหม่เพิ่นบ่
โดย โดย ตอนเช้าแล้วก็มามัดซี้นช่วย
อ๋อเพิ่นได้อันค่าแรงเท่าใดน่ะค่าจ้างเพิ่น
ก็เลาของเลาก็เอาแบบเป็นเดือนน่ะนะ มัดซี้นนะ เรานี่เอาแบบเป็นมื้อ เราฮ้อยซี้น
โดย <coughs> อันนี้เราก็สิบ่ถามเด้อพี่น้องเด้อเรื่องกรณีของน้องนี่เนาะสิบ่ถามเรื่องแบบว่า อ๋อความฮงความฮักเด้อพี่น้องเด้อคือตอนนี้ก็อยากให้โฟกัส เรื่องการเป็นอยู่ของน้องเด้อพี่น้องเด้อเนาะน่าสงสารมีแต่ผู้หญิงพี่น้องเอ้ยเนาะ การเป็นอยู่นี่แหละบ่อนอยู่บ่อนเซา ก็คือเฮือนของน้องนี่แหละเนาะเพราะว่า เฮ็ดขึ้นมานี่ก็4 ปี 5 ปีบ่
โดย
แล้วบ่ได้เฮ็ดต่อเลยว่าซั่นซะมันก็เริ่ม อิหยังมันเริ่มแบบว่าเป็นไข้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเป็นไข้น้ำไข้หยังหั้นแหละเริ่มเกาะเริ่มจับแล้วว่าซั่นซะ น้อง ทิวเนาะ
โดย
น้องทิวกับน้องนมว่าซั่นซะ อันนี้เด้อถ้าเกิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ เพิ่นเมตตา เพิ่นสิเลี้ยงดูปูเสื่อน้องทิวนี่ สิว่าจั่งใดน้องทิวอันนี้อ้ายถามความสมัครใจของน้อง
กะดีใจที่มีคนมาช่วยเหลือ
ดีใจเนาะ
โดย
ถ้ามีคนสิมาเลี้ยงดูปูเสื่อเนาะก็ดีใจ
โดย โดย
น้องนมเด้สิดีใจอยู่บ่ อยากมีอยู่บ่น้อง <laughs> อยากมีพี่น้องเอ้ย น้องทิวก็อยากมี น้องเข้าใจบ่คำว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น สิมาเอ็นดูเมตตาแล้วก็เลี้ยงดูปูเสื่อเฮาให้ความอยู่บ่อนอยู่บ่อนเซาเฮาสุขสบายนี่นะน้อง
กะบ่เข้าใจปานใดเพราะว่าบ่เคย
บ่เข้าใจเนาะแต่บางคนเด้ออ้ายสิเว้าอันนี้ก็สิเว้าตรงๆพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เคยเนาะเฮาก็สิเว้า
โดย โดย
แต่บางคนผู้ใหญ่เพิ่นก็ช่วยมาด้วยความที่ว่าเพิ่นเมตตาและก็สงสารเฮา ฮักแพงเฮาแบบลูกแบบหลาน
โดย
นะเนาะ แต่บางคนผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมา เพิ่นก็ฮักแพงเฮาคือกัน
โดย
แต่บ่แม่นแบบลูกแบบหลาน หั้นนะ แบบอยากมาอยู่นำ แบบอยากมาพักพาอาศัยอยู่นำหั้นนะแต่ว่าให้
โดย
ชีวิตการเป็นอยู่สุขสบายหั้นนะบ่ลำบาก ช่วยเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานน้องแนวนี้หั้นนะน้องเข้าใจบ่
โดย โดย
อ๋อให้น้องเข้าใจแนวนั้น แล้วน้องสิรับได้บ่แบบนี้ สมมุติน้องทิวสิรับได้บ่
กะ <laughs> บ่รู้คือกัน
น้องมีเฟซมี LINE แม่นบ่
โดย
อ๋อถ้าเกิดว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เนาะเพิ่นอยากเว้าอยากลมอยากคุยนำน้องอยากถามเรื่อง ราว การเป็นอยู่แล้วก็ความ สาระ ทุกข์สุขของน้องหั้นแหละทั้งสองว่าซั่นซะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันเป็นอยู่จั่งใดหั้นนะพากันอยู่จั่งใดกินจั่งใดหั้นนะอดๆอยากๆบ่กินอิ่มนอนหลับบ่อิหยังประมาณนี้น้องเมื่อยบ่ทุกข์บ่ลำบากบ่หั้นนะยันว่าเพิ่นอยากเว้าอยากฟังอยากลมจากปากน้องหั้นนะ
โดย
เนาะ อันนี้ก็ สามารถติดต่อแล้วก็ทักทายมาทางช่องบ่าวลาวพาเพลินเด้อพี่น้องเด้อเนาะมาเอา เบอร์โทรหรือว่าเฟซ LINE น้องก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮาก็สิ เอาให้ว่าซั่นซะเนาะ ก็จั่งใดก็ ฝากขอบมกขอบใจแล้วก็ขอบบุญขอบคุณแล้วก็ FC เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ขอความกรุณาแล้วก็สงสารน้องๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ FC ใจบุญเฮาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ຂໍຄວາມເມດຕາ ແລະ ຢາກໃຫ້ນ້ອງໆນີ້ໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານ ໃຫ້ມັນແລ້ວມັນທົ່ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້ມີເຮືອນມີຊານຢູ່ວ່າຊັ້ນຊະ. ເພາະວ່າເຮືອນທີ່ວ່າຕັ້ງຂຶ້ນກໍ່ຂຶ້ນມານີ້ກະບໍ່ຮູ້ມື້ຮູ້ວັນຄືກັນເນາະນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັກຍາມໃດຊິແລ້ວເນາະ ແບບມອງບໍ່ເຫັນເລີຍວ່າຊັ້ນຊະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມອງບໍ່ເຫັນອະນາຄົດ ແມ່ນບໍ່ນ້ອງນົມ?
ໂດຍ.
<laughs> ຈັກຍາມໃດ ມີແຕ່ວ່ານ້ອງໆໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ ແບບວ່າປີກ້າຂາແຂງ ຫຼືວ່າເອົາຕົວລອດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປທຳການທຳງານໃນຢູ່ເມືອງໄທບໍ ຫຼືວ່າຝັ່ງໄທຊະແນວນີ້ ຊິໄດ້ເກັບເງິນເປັນກ້ອນເປັນກຳ ແລ້ວກໍຄ່ອຍເຮັດຄ່ອຍເຕີມໄປຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຕ້ອງລໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງລໍເນາະ. ໂອເຄເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກໍຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ ຂອບມົກຂອບໃຈວ່າຊັ້ນຊະ. ຖ້າເກີດວ່າ ນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ สามพี่น้องกำพ้าพ่อแม่แยกทางกันເນາະ ເຮືອນຫຼັງນັ້ນກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຊິແລ້ວມື້ໃດ. ດຽວຊິໃຫ້ເງິນນ້ອງໄວ້ຊື້ກິນ ເປັນນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈຈາກອ້າຍເດີ ເລັກໆນ້ອຍໆເດີ ຊິເອີ້ນອ້າຍຫຼືເອີ້ນນ້າກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ນ້າພໍເອີ້ນອ້າຍຢູ່?
ຫຶ? ອ້າຍ.
ອ້າຍບໍ່?
ຍັງໜຸ່ມຢູ່.
ຍັງໜຸ່ມຢູ່ວ່າຊັ້ນ. <laughs> ຊິໃຫ້ນ້ອງໄວ້ຊື້ກິນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ຫຼວງບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກະເນາະ. ນ້ອງນະ ນ້ອງ ນົບເອົາກ່ອນ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ.
ນົບເອົາ ປັນກັນເດີ.
ໂດຍ.
ແບ່ງກັນຫັ້ນແຫຼະ ໄວ້ຊື້ບັດຊື້ຫຍັງ ຫຼືວ່າຂະໜົມສູ່ນ້ອງກິນວ່າຊັ້ນຊະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ຕໍ່ໄປກໍຂໍໃຫ້ນ້ອງໆ ທິວກັບນ້ອງ
ໜົມ
ໜົມເນາະ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງເນາະ ໃຫ້ມີຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຮັກແພງແບ່ງປັນ ແລະ ເອັນດູເມດຕາຊຸມເຈົ້າວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄນ້ອງ ໄປແລ້ວ ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ ສຳບາຍດີ. ໂດຍ ໂອ້ ສະບາຍດີນາງນະ ນົບມືອີກເນາະ.